สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของอ่า MOBA ห้า วี ห้า นะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆผมมาเล่นเป็นตัวของ roaming โดยใช้มิน่านะครับ โอเคอ่ะโอเคสำหรับคนที่เล่นโรมมิ่งนะครับ ช่วงต้นเกมบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเรามาสายโซโล่มาคนเดียวนะครับ ป่านะครับ ต้องกันให้เพื่อนเลยนะครับจำเป็นมากๆพวก buff แดงพวก buff ฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ อย่าให้โดนเด็ดขาดไม่งั้นนี่คือบอกเลยว่า ถ้าแบบนี้ฟาร์มเราจะเล่นยากนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการเล่นเนาะ ส่วนมากปกติเขาก็จะเดินเลนอันนี้แหละ เดินเลนของ อ่า carry แหละ ทีนี้เมื่อกี้นี่คือผมไปสังเกตการณ์ยังไงว่าเขาไม่ได้เข้า buff แดงนะครับ เราก็จะไปได้นะครับที่นี่ ทีนี้วิธีการเล่นนะครับ ส่วนมากอะโรมมิ่งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปแย่งเลเวลพวก carry พวกอะไรนะครับ เราพยายามยืนอยู่หลังๆไว้ก็ปล่อยให้ carry เขา last shot ไปนะครับ นี่เราเราจะพยายามเกาะ เกาะไอตัวอันนี้ แต่ว่าอันนี้คือ เขาเข้าไม่ถึงไงผมไม่ได้เอาเอาเลยแล้วกันนะครับเนาะ มิน่าคือเวลาเห็นปะเวลาที่ stack มันเต็มแล้วเวลามันปั่นนะเพื่อนเนี่ยมันเลือดมันจะเด้งนะครับตัวนี้ มิน่าจะเก่งกับพวกฮีโร่ระยะใกล้มากๆนะครับ อย่างเช่นพวกโอเมนอะไรแบบนี้ครับเดินใส่เลยนะครับ ไม่ไม่ได้กลัวเลยนะครับ เอาเพื่อนอันนี้คือเขานี่เห็นเห็นป่ะนี่อันอันนี้คือเขาประมาทเองนะเห็นปะมันเลยกลายเป็นผมได้ first blood เฉยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการดึงระยะ สั้นๆนะครับ ตัวนี้ต้องกะระยะดึงดีๆนะ ก็จริงๆมันก็จะมีขอบขอบเขตของ skill นะบอกว่าดึงได้ถึงแค่ไหนเนาะ จุดเด่นคือ skill ulti มันเพื่อนมันสามารถดึงความสนใจมาได้นะครับ กับซีเนียลก็ถามว่าสูสีกันไหมก็สูสีนะครับ อยู่ที่จังหวะมากกว่านะครับ อันนั้นเขาจะเป็นให้เกาะแล้วก็ฮิวพวกอะไรแบบเป็นกลุ่มเนาะ ถึงโอ้ยเสียดายไม่ถึง ต้องระวังเทลนะเทลนะช่วง late game เนี่ยคือเราถ้าถ้าอยู่แบบนอกระยะเขาเนี่ยโดนเลยนะครับ แต่ถ้าเราสามารถเข้าไปใกล้เขาได้แล้วกด ulti ได้เนี่ยคือก็มีโอกาสพลิกเกมได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่ารอบนี้ตัวล้วงเราก็เป็นแพนด้ากับคิวเลนครับ ก็น่าจะล้วงได้นะครับ แต่รอบนี้รู้สึกว่าป่าแบบช้ามากนะครับ ป่าไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้ขึ้นมาช่วยเลยเนาะ ก็ เทคนิคการเล่นโรมมิ่งเนาะ พยายามเดินเปิดป่าให้ทีมนี่แหละ มีแค่นี้แหละ แต่ว่าทีนี้เนี่ย mage นี่คือไม่ควรที่จะมาแช่เลนแบบนี้นะครับ เห็นปะ แต่ว่ารอบนี้ได้ carry เขาเนาะ ถามว่าคุ้มไหมก็ได้อยู่ระดับหนึ่ง แต่ถ้าไอ้พวกตัวเห็นปะตัวเคลียร์กลางไม่ไม่ไปแบบนี้มันจะกลายเป็น mage จะ mage จะจนนะครับ รอบนี้ แต่พอไปปั๊บไปตอนที่ creep ตายมันก็จะ เสียอย่างได้อย่างเสียอย่างนะครับ จริงๆมันจะต้องมีคนมาคอยรับ wave ก็คือไอ้เจ้าแพนด้าต้องมาคอยรับ wave เวลาที่หมีขึ้นมานะครับเอ้ยเวลาที่ตัวของ mage ขึ้นมานะครับ อืมไม่ถึง จริงๆถ้าทีมจับได้ปั๊บแล้วเราดึงมาดึงมาติอีกทีหนึ่งนี่อยู่เลยนะครับเรียบร้อยนะครับ carry มันบางยังไงมันก็มันก็ตายนะครับ สมาธิเทคนิคนี้พวกคอนพวกอะไรเขาก็จะเล่นคล้ายๆกันนะครับ เพื่อนดึงอีกทีหนึ่งฟึบอุ้ยเขาอันตีพอดี เสียดายอะเพื่อน อุ๊ยตายไหมตายไหมไม่ตายนะเพื่อน โอเคเราเอาเลือดกลับขึ้นมาได้นะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยถือว่าแม่นใช้ได้นะครับ carry เรานะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าได้ได้เปรียบไปแหละเพราะว่าอะไรปะทั้งอุ้ยอุ้ยป้อมตี ต้องระวังป้อมตีนะครับป้อมมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับอันนี้คือความโหดของ พวกป้อมนะครับ โอเคถ้าเลือดเหลือน้อยก็แนะนำว่าให้กลับก่อนนะครับแล้วค่อยเดินมาใหม่มีหน้ามันวิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวก็ไม่เชิงว่ายืนแบบเฝ้า carry ขนาดนั้นเราจะต้องเขาเรียกว่าการยืนคุมคุมเลนให้คุมเลนให้กับ carry นะครับ จุดสำคัญก็คือเดินเปิดป่าให้แหละเห็นปะเดินดูทำให้เขาเห็นวิสัยทัศน์นะครับ เห็นไหมป่ามันไม่ทำอะไรสักอย่างครับตอนนี้มันก็เลยทำให้แบบทีมเรารู้สึกว่าเล่น เล่นยากนะครับเล่นยากเห็นปะมันคิวไม่ได้นะครับ มีเพื่อนดึงไว้ก่อนแต่ว่าเพื่อนไม่มาเติม เพื่อนไม่มาเติมโอ้โหนิดเดียวเพื่อน เสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ สามารถน่าจะดึงเกมให้เขากลับบ้านได้นะครับ นี่ทาร่ามัน เข้าด้านหลังเลยนะนี่ เดี๋ยวไปเดินเช็คก่อนป้อมแปลว่าป้อมกลางก็แตกนะครับตอนนี้ นี่เดี๋ยวเขาจะเอา buff buff ฟ้าเราเราต้องไปดึงออกนะครับ ถ้าทีมเขายิ่งได้ buff ฟ้าไปตัด buff ฟ้าเราไปได้มันก็ยิ่งจะเล่นยากไปอีกนะครับ นี่ดึงดึงออกมาก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ เห็นปะไอ้ carry เขาจะอยู่มุมของของเขานั่นแหละครับ เราก็มีหน้าที่แบบเดินคุมเกมให้เขานะครับ หาพื้นที่ให้ carry เล่นนะครับ พูดง่ายๆก็คือประมาณนี้นะ เก็บล้างไว้ดีๆนะเพื่อน เก็บล้างไว้ดีๆ เพราะตอนนี้เขาตั้งเกาะเลยเห็นปะก็ป้อมต้องแตกไปนะครับ อืมเพื่อนโดน ทาร่ามันมี skill heal เลือดไงต้องต้องมีตัดเลือดนะครับ ถ้าถ้าจะว่าจะสู้กับทาร่านะครับ ไม่งั้นเอาไม่ลงนะครับ ถึงเราจะดึงเขาเข้ามาได้นะ แต่ว่ามันก็เลือดมันเด้งมันก็หนีได้อยู่ดีนะครับตัวนี้ แพทนี้คนนิยมนำมาป่านะตัวนี้มันมันป่วนนะครับ จะรวมก็ได้จะป่าก็ได้ครับตัวนี้ แต่มิน่ามันเป็นตัวที่ถึกระดับหนึ่งเลยนะครับ เก่งกับพวกฮีโร่ระยะใกล้นะครับตัวนี้ โอ้นี่ผมไม่มีเลือดละ ผมต้องต้องกลับก่อนนะครับ เห็นปะก็เมนมันก็เริ่มบ่นนะครับ เพราะว่า ป่าทำอะไรไม่เป็นนะครับ จริงๆคิวเลนมันต้องเข้าด้านหลังนะครับ แล้วมันจะ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ให้มาจังหวะตอนนี้ก็ ถ้าหมีล้วงสวยก็มีโอกาสนะครับ ดึงอีกทีนึง เห็นปะขนาดดึงขนาดนี้มันยังเอามันไม่ลงมันมันไม่มีตัดเลือดนะครับ อ่ะก็โอเคนะไอ้ ตาย โอเคก็ถือว่ามีตัวสอนนะครับ มีตัวช่วยเรานะครับ มันก็จะทำให้ทีมไฟนั่นแหละครับ เล่นได้นะครับ ถ้ามีตัวช่วยสอนครับ เห็นปะเลือดมันจะเด้งนะครับ แต่ผมว่าผมน่าจะไม่ไหววะ ถือว่าเอลสูเล่นเป็นเนาะ ก็ยังพอมีโอกาสนะครับ ถึงป่ายังไม่ได้นะครับ มีดูแลก็มีซูก้ากับ กับเอลสูเล่นได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทาร่ามันสายเด้งเลือดไง อ่ะเดี๋ยวเราต้องค่อยๆเดินเปิดป่าให้ให้กับทีมนะครับบางทีทีมเรามองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ต้องดูเพื่อนด้วยนะว่าเพื่อนมันตามมาได้ป่ะบางทีโดดเข้าไปแต่ว่าเขาไม่ตามก็ตายฟรีนะครับ ไงปะซีเนียลทาร่ามันก็เป็นสาย buff เลือดขึ้นมานะครับสาย heal ขึ้นมาเยอะนะครับ มันเข้ามาทำอะไรในบ้านเราครับ <laughs> ซีเนียลนะครับ นี่เพื่อนเทลเทลน่าเอามาก ตามมันต้องตามแล้วเพื่อนจังหวะนี้ เดี๋ยวผมจะตามไปนะครับนี่เดี๋ยวผมจะตามไปเอาในป้อมเลยนะครับเดี๋ยวกะ นี่เพื่อนฟิกเลยปุ๊บเห็นปะให้แล้วก็ให้เพื่อนวิ่งตามมาเห็นปะก็คือมันจะเป็น skill ดึงดูดความสนใจเข้ามานะครับ โอเคไฟนี้น่าจะได้ป้อมนะ ดูแลเหลือเลือดนิดเดียว ถ้าเอลสูเล่นได้ไปแล้วเรายืนโซนให้เขาดีๆเนี่ยเล่นได้เลยนะครับนี่ แต่ว่ามันเด้งเลือดมันต้องมันไม่มีตัดเลือดไง อืมดึงไม่ทัน โหเพื่อนด้านล่างหลุดเลนล่างโดนนะครับตอนนี้ ต้องหาจังหวะเข้าดีๆนะเพื่อนนะปะ นี่คิวเลนก็ไปไล่ฆ่า <laughs> ไล่ฆ่าแท้งมันคงจะตายแล้วครับใช่ปะ แล้วเวลาจะเข้ามันต้องเข้าด้านหลังนะครับถ้าจะถ้าถ้าว่าจะตีใครนะครับตัวล้วงอย่างคิวเลนนะครับ นี่เพื่อนดึงสวยปุ๊บโอเค ไอ้ดีเลกมันก็จะใช้ skill mana แหละที่เป็นเกาะ buff เกาะขึ้นมา mana หมดก็เรียบร้อยนะครับ โอเคเพื่อนถือว่าเอลสุใช้ได้นะครับ อ่ะตอนนี้เราจะมีโอกาสเอาป้อมคืนสองป้อมนะครับ ก็ เราน่ะพยายามยืนในพุ่มไม้ดูพุ่มอะไร ให้แบบทีมเราได้เห็นพื้นที่นะครับเผื่อเข้ามานะครับทีมเรามันจะได้ตัดสินใจถูกนะครับว่าควรจะไปทางไหนนะครับ เพราะว่าการหาข้อมูลนี่เป็นอะไรที่ที่สำคัญมากๆเลยครับสำหรับโรมมิ่งนะครับ ต้องหาข้อมูลตำแหน่งของศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับมันจะทำให้ทีมเราเล่นง่ายนะครับ เนี่ยก็เดินเข้าไปนะครับป่าเพราะว่าตัวนี้มัน ช็อตเดียวมันไม่ตายแน่นอนนะครับมีหน้านะครับ เวลากด ulti ดึงความสนใจมามันรับ damage เบาลงอีกนะมันก็เลยเป็นตัวที่แบบ คนคนนิยมเล่นอยู่นะตัวนี้นะมันถึกนะครับ นี่ไว้เพื่อนผมดึงให้ทีมเลยก็เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆก็แค่รอจังหวะสักหน่อยนะครับนี่ซีเนียลลงไปด้านด้านล่างอีกแล้ว ถ้ามันขึ้นบ้านยากบางทีอาจจะต้องรอ Dark Slayer นะครับ นี่ไม่น่าจะเข้าบ้านได้ครับคลิปชุดนี้ ดีเลย์มันก็ผลักออกหมดเลยนะครับ โอ้ไม่ไม่ได้เพื่อนทีมเราโดนแล้วนะครับ carry โดนนะครับ ปล่อยเลยนะครับ เวลาตายเราอย่าไปตายเยอะสุดนะบางบางทีก็คือมันอยู่ที่การแบบ วิเคราะห์นะครับว่าควรเข้าหรือควรออกนะครับบางทีเดินออกมาด้วยกันแต่เขาไปแวะตี creep ก็ จำเป็นต้องปล่อยนะครับ สมมุติว่าถึงถึงเราตายแต่เขาเขาใกล้จะตายแต่ว่าบางทีตัวทีมฝั่งตรงข้ามมันโดดโดดข้ามกำแพงโดดอะไรมาได้นะครับ แล้วมันตาม carry เร็วนะครับ จริงๆอยู่ที่การวิเคราะห์เห็นปะมันก็เอาไม่ลงนะครับ เหมือนจะเข้าได้สุดท้ายก็โดนโดนดึงเลือดนะครับ คุยผมช่วยทันเวลาเพื่อน เห็นป่ะนี่ไฟนี้ช่วยทันนะนี่ ถ้าผมไม่กดอันติเมื่อกี้นี่คือแคอ่า แอสซัสซินในป่าฝั่งเราตายนะครับ ไฟนี้ก็เขาแลกด้วยป้อมไงเพราะว่ามัน อ่าเลนบนไม่ไม่มีคนกันนะครับเมื่อกี้ก็เลยโดนครับ จริงๆมันต้องหาจังหวะไปเอา dark แล้วเพื่อนแต่ว่าตอนนี้คือเขาตายเยอะนะครับ อาจจะใช้วิธีการไปเอาป้อมก่อนก็ได้เพื่อนเอาเอาป้อมมาป้อมหนึ่งก่อนนะครับ วันนี้ครับดึงเข้าออกออกออกมาจากทีมครับ พวก carry พวกอะไรก็คือถ้าโดนล้วงโดนอะไรส่วนมากก็ชุดเดียวตายนะครับ แต่ทีมเราจริงๆก็มีล้วงสองตัวนะ ถ้าว่าช่วยกันล้วงดีๆนะครับ โอเค อย่างน้อยป่ามันพีชีพนะครับ รถถังเข้าไปตีก็ โอเค ป้อมแตกพอดีนะครับ อืม ไม่ลงอีก ไม่ลงอีก ดึงกลับขึ้นมา มันถึกเห็นไหมเพื่อน มันถึกมากเลย บางทีก็รู้แหละว่าเดินตามพวกแทงพวกอะไรมันฆ่ากันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โหตายแบบนี้ตาย ดึงไว้ก่อนเพื่อน โหจับพร้อมกันเสีย เสีย skill บางทีแบบไม่ ไม่ได้นัดกัน เห็น เห็นปะ ทาร่ามัน มันจะล้วงพวก mage ดีนะครับ ตายเกิดเพื่อนเอาให้ลงอีก อ่ะ โอเค ก็ กำจัดตัวป่วนไปได้ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องเอา dark ขึ้น ขึ้นบ้านนะครับ เนี่ยบางทีนี่เราได้ dark เรามีโอกาสเลยนะครับนี่ โอ้เข้าไม่ทันนะเพื่อน อึ๊บ ดึงได้ไหม มันมีมานาว่ะ เห็นปะ โอเค เห็นปะ ยัง ก็ยังได้อยู่นะครับ มันก็จะยื้อได้ ได้ระดับหนึ่งแหละ ดีเลกนะครับเนี่ย แต่ว่าพอเราดึงไปเรื่อยๆ เราปั่นสักหน่อย มันก็ตายอยู่ดีนะครับ จริงๆ จริงๆ ตอนนี้เหลือ เหลือไอ้แครี่นะ ตีได้นะเพื่อน โอเค จริงๆ ปล่อยทีมตีไปนะ เราก็ ต้องขึ้นไปโซนพื้นที่นะตอนนี้ นี่ไง เห็นปะ มาไปโซนพื้นที่นะครับ นี่ครับ ดึงความสนใจไปนะครับ โอเค ก็ คิวเลนมันเข้าแต่ด้านหลังมันตีมันก็แป๊บเดียวตายอยู่แล้วแหละ แต่มันปล่อยเลนกลางครับจริงๆถ้ามันปล่อยเลนกลางแบบนี้เราต้องเอาเลนล่างขึ้นมาด้วยนะครับ ต้องดึงขึ้นมาทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าขึ้น ขึ้นฝั่งเดียวนี้แป๊บเดียวเขาก็ตีคลิปตายนะครับ นี่ตอนนี้ dark มันยังอยู่นะเราต้องมามากัน dark ก่อนนะเพื่อน อุ้ยอย่างเราต้องดึงดีเลกนี่ออกออกมาเนี่ยตัวป่วน ฮึบจับได้โอเคเพื่อนสวยไฟนี้สวยนะครับ นี่ตอนนี้ dark เข้าต้องต้องรีบตีนะนี่ แต่ว่าแพนด้าไปดึงความสนใจให้นานมากนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆจบแล้วนะครับจนกว่าจะจบเหมือนกันนะก็แบบ นานมากนะครับ ก็ถือว่าหน้าที่ของมิน่าก็มีประมาณนี้แหละครับดึงความสนใจให้ได้นานที่สุดนะครับ เปิดพื้นที่หาพื้นที่ให้ให้ carry ได้เล่นนะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ อยากให้เล่นตัวไหนหรือมีคลิปอะไรแนะนำสามารถแนะนำเข้ามาได้นะเพื่อนนะสามารถติชมได้เต็มที่นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เซตไอเทมก็เซต standard พื้นฐานเลยเนาะพวกเกาะอะไรแบบนี้เนาะ นี่เพื่อนประมาณนี้เนาะใส่สายล้างนะครับดีสุด อ่ะโอเคไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ